ข้าก็ย่อมือน้อมสิทุนบาทหาโท ข้าก็บูชาคุณพุทโธธรรม ดอกพำโสง ดอกคุณแก้ว พ่อได้เป็นแถวฐานสรยันธรรมได้ถูกทา ศีลสมาธิคุณของพระพุทธเจ้าให้ลือลำทั่วนคร เดี๋ยวนี้ไกลนครยุง ลุงลัง ก็ด้านยานกายนครใหญ่กวงบ่มีมือหอมสิเห็น กายกิเลสเป็นสั้นสั้นผูกมัดอยู่ในกายกิเลสหลายเหลือทน สิโลกโลนบ่มีแกง ขอเจ้าองค์พุทโธเจ้าสรยันธรรมตัดซอง สรยันธรรมไม่หูแกงเห็นทวนทุกประการบ่ได้กลัวเก่งยานฝูงมารหีหนาโหดโทษมันมีเหมือนสันฟันคาวาตีบารมีของข้าให้ไหลมาแถมไทยอิทธิฤทธิ์ต่อไทยแถมสำนำทวีความได้ดีพระก็เว้าความได้งามพระก็สั่ง พระก็สวดใส่เกตเก้าทั้งกระหม่อมจำควร ขอให้ไข ประทวนธรรม เปิดทวารเห็นแก่